ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิพิษุสมณีทั้งหลาย,ลนานนนลายในตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของบรรนาำภาษามาวดีตอนโคศกต่อไปเมื่อตอนก่อนนี้ผมก็มายั่งไว้ตอนที่โคศกจะถูกใช้ไปให้ในสมิงข้าขอย้อนอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อท่านเศรษฐีต้องการให้ ให้ช่างหม้อฆ่าโคศกแต่กลายเป็นลูกชายของท่านต้องถูกฆ่าแทนความช้ำใจมันเกิดขึ้นอย่างหนักไม่อยากจะมองหน้าโคศกลูกรักที่แสงเกลียดที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าท่านรักแต่ใจที่เกลียดแสงเกลียดรวมความว่าต้องกหาอุบ,บายใหม่ต้องฆ่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้ให้ได้ ก็คิดก้นมันได้ว่าเรามีบ้านสวยสําหรับเก็บสวยอยู่ร้อยร้อยบ้านคือว่าตามธรรมดาเศรษฐีนี่พระราชาจะต้องตั้งคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่40่สิบโกขึ้นไปท่านตั้งให้เป็นอนุเศรษฐีคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่80ดสิบโกขึ้นไปให้ตั้งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐี การตั้งตำแหน่งเศรษฐีเขาจะต้องมีบ้านสวยมีค่า,าทาหญิงชายช่างม้าวัวควายให้แล้วก็มีฉัดสามชั้นประจำตำแหน่งแล้วก็เศรษฐีรับการแต่งตั้งนั้นแล้วก็จะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับผู้นางผู้ใหญ่คือเสนาบดีเว้นอันว่าท่านเศรษฐีคนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งอนุเศรษฐีเพราะตอนที่ท่านตาย ยังไม่ถึงนะตอนที่ท่านตายจริงๆท่านเหลือเงิน40โกดแต่ว่าในตอนนั้นจะมีถึง80โกดหพรอะปล่าบรราบตอนแรกเรามดีบอกท่านเรียกเศรษฐีเฉยไม่เรียกมหาเศรษฐีกุณคงอยู่ในเกณฑ์อนุเศรษฐีท่านเศรษฐีคิดว่าเราจะต้องให้ในายสมียนพนเก็บสวยจัดก,การค่าเจ้าหนี้ใช้ให้ได้ ยังได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งในรูปเดียวกันว่าเจ้าเด็กคนนี้มันเป็นลูกชายของเราแต่เป็นลูกชายที่เลวที่สุดไม่คิดฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเจ้าเด็กคนถือจดหมายนี้มาถึงเจ้าจงจัดการฆ่าแล้วก็ทิ้งมันในหลุมส้วมหมกันหลุมส้วมเลยแล้วก็ห่อชายผ้าให้โคศกเดินทางต่อไปฉันเรียกคนศกมาว่าพ่อลูกรัก บ้านสวยที่ของพ่อมีอยู่ในตำบลโน้นมันไกลหน่อยเจ <c oughs> ้าจงนำจดหมายนี่ไปให้คนเก็บสวยได้รอให้เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อให้เรียบร้อยแล้วนำข่าวมาบอกพ่อข้อศกก็บอกว่าคุณพ่อครับตำบลที่จะไปมันไกลผมก็ไม่มีสเสบียงเดินทางเลยจะม่ต้องอาหารไปกินตามทางบ้างมันต้องค้างคืน ท่านเศรษฐีก็บอกว่าไม่ต้องอไปดอกลูกคิดว่าพ่อเนี่ยมีเพื่อนเป็นเศรษฐีอยู่ระกว่างกลางทางในบ้านในทางที่จะผ่านไปนี่มีบ้านเศรษฐีอยู่หลังหนึ่งเป็นเพื่อนกันเจ้าจงไปแวะรับทานอาหารที่นั่นหลังจากนั่นก็เดินทางไปบ้านสวยไปหาในเสมียนที่เก็บสวยรวมความแล้วโคศก ก็เลยไม่มีอาหารไปกินก็เดินทางไปถึงบ้านเศรษฐีนั้นไปก็ถามเขาถึงต้นบนนั้นก็ถามว่าบ้านท่านเศรษฐีอยู่ที่ไหนเมื่อเขาแจ้งแล้วก็เข้าไปในบ้านนั้นไปพบพัญญาของท่านเศรษฐีพัญญาท่านเศรษฐีได้ถามว่าเธอเป็นใครมาธุระอะไรข้อศก็บอกว่าผมเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองครับบอกชื่อพ่อ แล้วาบาลีก็ไม่บอกว่าพ่อชื่ออะไรเหมือนกันผมก็เลยบอกพวกคุณไม่ได้ว่าทิวนี้ชื่อไรคือพ่อเลี้ยงโคศกเนี่ยผมก็จําไม่ได้เขาไม่พ่อไม่ได้เขียนไว้แต่คืนเดามันก็จะเก่งเกินไป <c oughs> พอปัญญาของท่านเศรษฐีทราบเห็นหน้าโคศกเข้าก็เกิดความรักใคร่กับโลก มีความรู้สึกว่าเหมือนกับโคศกนี่เป็นลกูกแต่ความจริงท่านมีลูกสาวนะบันนี้บันนี้มีลูกสาวแล้วก็สวยชะด้วยอายุ15หยกหยกหยยอนยอนทางนี้ก็เพราะว่าท่านเขียนว่า15แล้วก็ขีด16คือว่าเกิน15นิดยังไม่ทันถึง16ยังไม่เต็ม16เรียกว่ากำลังสาวเริ่มน่ารัก กำลังยังามขึ้นตามลำดับแต่ว่าพัญญาของท่านเศรษฐีคงไม่คิดอะไรมากคิดแต่เพียงว่าเด็กคนนี้น่ารักจริงๆแล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับเสมอกับเราเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อบ้านจึงได้จัดแจงให้พักเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดีที่ลูกสาวข,ของเศรษฐีบ้านนั้น ตามธรรมดาเศรษฐีเขาต้องปลูกบ้านเจ็ดชั้นถ้ามีโรกสาวก็โยนชั้นที่เจ็เก็บไว้อย่างดีที่สุดเจ่ยุงไม่ให้กินลิ้นมไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอมเจว่าบรรดาท่านผู้ฟังเก็บวัตถุพอเ,เก็บได้ถ้าเก็บใจคนนั้นไม่เก็บไม่ได้ เก็บใจคนเก็บเป็นได้ใจคนมีคําสั่งสั่งอะไรขาเดินมานั้นสั่งอะไรมือจับมานั้นสั่งอะไรปากพูดมานั้นดีไม่ดีต่างแต่ใจสั่งให้ตามองตาก็มองอีกใจสั่งให้หูฟังหูก็ฟังอีกก็รวมความว่าเก็บได้แต่กายแต่กายก็เก็บจริงๆไม่ได้เหมือนกันเว้นนั้นว่าในเวลานั้นเป็นเวลาพอดี ที่ลูกสาวก็เศรษฐีที่อยู่บนบ้านชั้นที่เจ็ดมีธุระคือว่าเขาให้หญิงรับใช้ไว้คนหนึ่งคือวหญิงคนไหนที่ชอบใจเพอรับใช้คล่องตัวเธอชอบเขาให้ไว้ประจำเธอก็กำลังจะสั่งให้หญิงคนใช้เนี่ยไปซื้อของที่ตลาดหญิงผู้รับใช้ลงมาจากข้างบนเมื่อลงมาแล้ว ก็เป็นการพอดีที่แม่ของเธอแล้วว่าเมียของท่านท่านเศรษฐีอ่ะกำลังจะใช้ให้จัดการห้องให้แก่โคศกแต่าหาคนที่คล่องไม่ได้ไม่หญิงคนนี้มาก็เป็นการพอดีจริงๆยังเรียกม่่่วยม่หญิงรับใช้ลูกสาวให้จัดห้องให้โคศกให้ปูที่นอนให้ปูตังปูเตียงปูอสนะจัดให้เรียบร้อยอันนํ้น มันมาทาเท้าให้จัดอาหารให้เสร็จแล้วก็บรรโคงศกเดินมาเหนื่อยอ่อนเมื่อกินอาหารเสร็จได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีก็นอนหลับหญิงหลับใช้กคนนั้นก็ไปตลาดตามคําสั่งของเจ้านายได้ของตามที่เจ้านายต้องการแล้วก็เดินกลับมาพอกลับมาขึ้นไปข้างบนเจ้านายคอยนานเกินไปเพราะตลาดมันไม่ไกล หรืว่านานผิดปกติไม่ควรจะกลับมาถึงนานแล้วก็ดูหาว่าเธอทะเลทลัยเธอก็รายงานว่าพระแม่เจ้าฉันไม่จะทลายไปไหนการที่ลงไปเขานั้นนะลงไปแล้วแทนที่ไปตลดาดพระแม่เจ้าของพระแม่หมายความแม่แม่ของนายสั่งให้ใจัดการห้องตั้งเตียงปูที่นอน หมอนมุ้งเสร็จให้ทาเท้าด้วยน้ำมันจัดาหารมาเลี้ยงมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าโคศกเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับที่บ้านนี้เดินทางมาพอดีมานายผู้ใหญ่ใช้ก็จำต้องทำเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยึนไปตลาดมันก็นานไปหน่อยเจ้าค่ะตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ตามตำราโบราณว่าเนื้อคู่หนังคู่อยู่ก็ทราบแล้วทนอยู่ไม่ไหวกำลังใจของหญิงสาว้ึ่เป็นลูกเศรษฐีบ้านนี้ตามพระบาลีจะบอกว่าเป็นพัญญาเดิมของโขสกสมัยที่เป็นโกตุฮริกะในสมัยนั้นเมื่อกตุฮริกะตายจากความเป็นคนแล้วท่านเศรษฐีได้มอบข้าวสารให้เธอหนึ่งลิตร เธอจึงได้แกดการหงต้มถวายแด่พระประเจพระพุทธเจ้าและอยู่เป็นผู้รับใช้ท่านศิษย์ในในโคอันตเศษฐีบ้านนั้นต่อมาก็ได้มีโอกาสปฏิบัติพระเจ้าพระพุทธเจ้าบ้างไหวพระประเจพระพุทธเจ้าบ้างตามสมควรอาศัยบุญอย่างนี้เมื่อเธอตาจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นทางฟ้าบนสวรรค์ชั้น,นดาวดึงสถิวโลก หลังจากนั้นลงมาจากสวรรค์ชั้นเด,ดงมก็มาเกิดเป็นลูกของอนุสถีบ้านนี้ดันพระพุทธเจ้าจงบอกว่าอาศัยที่เคยเป็นสามีปัญญากันมาก่อนเยื่อใยแห่งความรักมกันก็เกิดขึ้นเป็นบาปพ,พอยินชื่อคําว่าโคศกเท่าน,นั้นแหละความรักทะลุหนังเข้าไปยันกระดูกเกิดเสียวใจขึ้นบานทีความรักเกิดขึ้นมา ความรักมันรักจริงๆเลยทั้งๆที่ทเหม็นชื่อความรักมันดึงตับเข้าไปถึงใใจทนไม่ไหวทุรนทุรายทนไม่ไหวต้องการจะไปเห็นโคศกที่โคโคศกหนุม่มชายหนุม่มพระพุทธเจ,จ้าตรักว่าไอ้ความรักจเมีเกิดด้วยเหตุสองประการหนึ่งปุพเพสนิวาสคนที่เคยเป็นสามีพัญญากันมาในชาติก่อน เพียงแค่ได้ยินชื่อกันเท่านั้นทนไม่ไหวสองการเกื้อกูลกันในปัจจุบันไม่เคยเป็นสามีภรรยากันมาในการก่อนแต่ชาติใหม่นี้มึงสรงเคราะ์กูกูสรงเคราะห์มึงยื่นโยนกันไปยื่นโยนกันมาต่างคนต่างช่วยกันเห็นอกเห็นใจรักได้แต่งงานกันได้แานบอกว่าเหมือนต้นดอกบัวกระเปลือกตมที่อาศัยกันเช่นนั้น รวมความว่าลูกสาวเศรษฐีคนนี้เป็นพัญญาเก่าเขามาก่อนความรักก็นั่งจะมาในใจเลยคิดสงสัยอยากจะไปดูหน้าก็ทราบข่าวว่าเวลาด้านโคสกกำลังหลับก็จึงย่องย่องแอบลงไปไม่ไม่ให้มันได้เห็บน,หนบอกแล้วไหมละ่ะว่ากักอะไรก็กักได้กัก,กวัตถุก,กักได้กักคนนี่ไม่สำเร็จ อยากก,ยากักากกัคนนี้ไม่สําเร็จเป็นอันว่าเธอลงไปเข้าไปในห้องก็ไปมองดูโคศกแค่นึกถึงได้ยินชื่อก็รักเทะย้ำแย่แล้วเห็นตัวเข้าก็เกิดความรักหนักขึ้นเพราะสายบุญเก่าเนี่ยคนที่เป็นสามีพัญญากันต้องพัดแบบนี้เพราะกำลังบุญมาเสมอกันโคศกทิ้งลูกเธอทงสารลูก โคสกนึกถึงสุนัขเป็นลูกสุนัขเธอนึกถึงพระบัจจีพระเจ้าตายได้เป็นเทวดาแล้โคศกก็ถือในฐนาในฐานะที่มีความรักในพระบัจจพพระเจ้าเห่าหอนป้องกันภัยก็ไปเป็นเทวดาอตอนเป็นเทวดาเป็นนางพานาเจก,กันนะเปล่าก็ไม่ทราบก็รวมความว่าเธอเขาเข้าไปในห้องเห็นโคศก ใจก็หวาดวิวตามสภาพของสตรีที่มีความรักแต่เรื่องกำลังใจของสตรีที่มีความรักเขาจะมีความรู้สึกยังไงแต่มาไม่ทราบเดาไม่ได้ไม่อยากจะบรรยายเรื่องนี้เป็นว่ารักหนักนั่นเข้ามาก็แล้วกันมองไปมองมาเห็นเห็นผ้าขหมใชายผ้าอยู่ห่อหนังสือ <c oughs> พ่อไดก็หลับยิงแก้ดูแก้ดูแล้วก็นํามาในห้องปิดห้องปิดประตูหน้าต่างหมดอ่านจดหมายพออ่านเสร็จก็ตกใจว่าแม่พ่อนี่โง่จริงๆทําไมเอาถือจดหมายฆ่าตัวเองมาได้อันตรายมากอีตอนนี้ไม่ใช่ฤษีแปลงสารนะสิกลายเป็นสาวแปลงสารไปแล้ว ลูกสาวเศรษฐีแปลงศาลเสร็จทำยังไงถึอก็เขียนใหม่เพื่อนต้นวันนายเสมียนโคศกนี่เป็นลูกชายหัวปีคนที่รักของฉันฉันมีความประสงค์อยากให้โคศกลูกของฉันจัดการแต่งงานกับลูกสาวของอนุสถีซึ่งเป็นเพื่อนกันในชนบทเป็นทางที่ผ่านมาที่นี่ เช่นั้นถักว่าเมื่อโคศกลูกชายของฉันมาที่นี่เธอจนจัดก,การปลูกเรือนหอสมัยก่อนเขาต้องมีเรือนหอจัดก,การหาไม้มาปลูกเรือนหอบอกบุญไมแจ้งกับบรรดาชาวบ้านหนึ่งร้อยหลังที่เป็นขาบดีข้าบดีนี่มีทรัพย์ต่ำกว่าแปดสิบต, 80, ต่ำกว่าสี่สิบโดก็รวยมาก แจ้งข่าวกัมันดาข้าบดีทั้งหลายว่าลูกชายฉันคนนี้ฉันรักมากต้องการให้แต่งงานกับลูกสาวขอาถ้าอนุสรีฐีเธอจนงจัดการปลูกเรือนหอให้ดีในถ้ำกลางระหว่างบ้านและจัดเวรจัดยามรักษาไว้ย่าให้ใครเข้าไปรบกวนย่าให้ใครทำอันตรายอันตรายเป็นขาดเมื่อจัดการแต่งงานเรียบร้อยแล้วเมื่อไรให้ส่งข่าวให้เราทราบ เราจะให้รางวัลกัจเจ้าเป็นกรณีพิเศษคราวนี้รางวัลหนักมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะลูกชายของเราเป็นลูกชายคนเดียวลูกชายคนรองที่สองมายก็ตายแล้วเราเหลือลูกชายที่รักคนเดียวเท่านั้นช่วยจัดการให้ด้วยไอ้ฉันจะไปจัดการเองมันก็อยู่ไกลเธออยู่ใกล้ช่วยจัดการให้ตามความประสงค์แล้วก็ลงชื่อท่านเศรษฐีชื่ออะไรก็ไม่ทราบ เวันนางเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวแปลงสารเสร็จก็นำไปห่อไว้ตามเดิมด้วยโคศกเธอก็ขึ้นชั้นบนเพราะโคศกไม่ได้ยตนโฉมของนางเลยไม่รู้ว่าเธอสวยหรือไม่สวยรู้แล้วเปลากาไม่ทราบวล่ลูกสาวาบ้านนั้นเขาไม่ลูกสาวอาจจะไม่ทราบก็ได้เมื่อตื่นขึ้นแล้วในวันรุ่งขึ้นรับทานอาหารเสร็จก็ลาพ่อบ,บ้านแม่บ้าน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลาลูกสาวบ้านเพราะเธออยู่ชั้นบนแต่ลูกสาวบ้านใจอาจจะมีการดิ้นรนอยากไม่คิดอยากจะให้หนุ่มไปก็ได้แต่ก็ลังใจก็มีความหมายว่าคราวนี้เราได้แต่งงานกันแน่เธอก็ถือจดหมายไปถึงนายสมียนนายสมยนอ่านดังเสือแล้วก็ดีใจว่าท่านมหากรทิไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ ต้องการให้เราเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายลูกชายจัดก,การปลูกเรือนหอและแต่งงานให้จึงนําจุดหมายประ,ประกาศให้บรรดาบ้ากนกาบดีทั้งหลายทราบว่าน,นี่ธรรมหาสถีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ท่านเป็นพ่อเองสิกลับไม่จัดก,การให้เราจัดก,การแต่งงานลูกสาวแทน,นความใหญ่โตเป็นแบบนี้ จึงได้เก่งกันหาไม้มาปลูกบ้านให้ให้โคศกอยู่ความจริงบ้านโลกเศรษฐีนะี่มันเล็กไม่ได้มันต้องใหญ่มีอาคารบ้านเหลืองเป็นเรือนเป็นที่อาศัยอาคารเป็นที่พักของคนรับใช้อาคารสําหรับรับแขกมีครัวมีครังมันต้องพร้อมสับ์ <c oughs> แต่ว่าคนทั้งหมดก็มีความจงรักภักดีกับท่านเศรษฐี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายสําคัญที่ยกย่องพวกเขาให้เป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยเต็มใจช่วยเมื่อทํางานเสร็จจัดปลูกบ้านเสร็จเทียบร้อยแล้วก็จัดคนระวังระวังรักษาโคศกในก้กระมายความตั้งยามตามฝ่ายกเลยใครจะเข้าใครจะออกไม่ได้จําเป็นจะต้องได้รับอนุญาตก่อนต้องระวังลูกชายคนไหนนี่ ถ้าตายไปแล้วถูกคุณทาร้ายร้กับมันก็จะยุ่งก็รวมความว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการไปขอลูกสาวของเศรษฐีที่ผ่านมาทางบ้านดั้นเขามีลูกสาวแต่ว่าขาดลูกชายแลวขาดลูกเขยแต่ว่าทั้งอีทั้ทงนี้ก็เพราะาลูกสาวมีความต้องการอยู่แล้วเพร่ะมันคู่กันเดิมการขัดข้องในการแต่งงานมันก็ไม่มี พอไปขอเขาเขาก็ตกลงทันทีเพราะเศรษฐีเป็นเพื่อนกันฐานะเป็นเพื่อนกันเนี่ยให้ซะเลยดีกว่านั้นเมื่อลูกสาวพอใจถ้าขืนไม่ให้ดีไม่ดีที่หอบไปตามแบบวิวาคนทันมันจะยุ่งใหญ่จะขคหน้าชาวบ้านรกรมความเม่การแต่งงานเสร็จเขาก็นำลูกสาวมาไว้ที่บ้านของโคศกที่บ้านสวยร้อยหลัง หลังจากนั้นแล้วพัญญาที่รักว่าเป็นพัญญาชายก่อนแล้วก็มาเป็นพัญญาชชตนนี้รู้เรื่องราวดีว่าพ่อต้องการจะฆ่าสามียังได้สั่งนายสมิทนว่าแล้วก็สั่งยามว่าถ้าบุคคลผู้ใดจะมาหาท่านเศรษฐีก็ลูกชายท่านเศรษฐีแล้วไซายจงอยาเพิ่งให้เข้าไปพบก่อนให้มาพบฉันก่อน ว่าฉันอยู่ในตำแหน่งเลขานุกรณีจะปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรจะให้พบท่านโคศกเมื่อไรเป็นหน้าที่ของฉันแต่ว่าทุกคนที่มาเนี่ยจงอยา่าเรียกว่าจงยา้ายเข้าพบก่อนให้พบฉันทุกคนกรงความวันหน้ามนเธอสั่งนียบร้อยเป็นการป้องกันสามีเพราะคิดว่ายังไงก็ดีท่านเสร็จทีผู้เป็นบิดาใจร้าย ตั้งใจจะฆ่าสามีเขาเธอตายเมื่อทราบว่ายังไม่ตายเขาจะต้องหาคนมาฆ่าให้ได้เี่จะป้องกอบบันไวอาราบัรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเอากันแค่ป้องกันตั้งรั้วรอบขอบคิดคนสนิทคือเลขาทุกคนนี้ได้แก่ปัญญามีหน้าที่ในการป้องกันสามีความจริงสตรีนิฉลาดมาก ใหเขาว่าผู้หญิงโง่ไม่จริงเวลานี้ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีเยอะแยะเป็นประธานาธิบดีมีแล้วไม่ก็ไม่ทราบเธอก็เป็นได้ทุกอย่างเพราะความสามารถยิ่งในการปฏิบัติตธตตรรมบรรดาท่านพุบทธบริษัททุกท่านเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงกับผู้ชายถ้ามาด้วยกันก็มีอยู่รายเดียวเท่านั้นที่ผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายได้ก่อน นอกนั้นถ้ามาด้วยการนำนผะู้หญิงไปกินก่อนแล้วเห็นความสามารถของผู้หญิงว่าพิเศษวิโสขนาดไหนความฉลาดการตัดสิ้นใจของเธอก็นแน่นอนอันนี้พูดอย่างนี้มพื่เอาใจผู้หญิงนะความจริงเป็นอย่างนั้น <c oughs> แล้วก็ต้องมาหยุดจนแค่นี้ก่อนเพราะเวลาเหลือสามนาทีตอนนี้ก็มานั่งคุยกันว่าบุญกรรมที่ทำกันไว้ร่วมกัน การแต่งงานบรรดา่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จประสงค์สวัสดิโสภาภบมณฑดตทรงตำแหน่เคยพบคนบางคนผุดถหงคนที่เข้าไปเจริญสมถะกรรมฐานมิปัสนากรรมฐานเมื่อกลับมาแต่งงานก็มาดินทายกันว่าแม้มันไปเจริญมิปัสนาทำท่าเหมือนจะไปนิพพานด้านกลับมาแต่งงานเสียได้การตัดสิน ความห,หมายอย่างนี้ผิดในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัติโสภาคไม่เคยตำหนิติเทียนไขในเรื่องการแต่งงานและก็ไม่เคยห้ามสาวกของท่านที่เป็นครวัตแต่งงานเลยอย่างนาวิสาแต่งงานท่านก็ไปในงานที่หลายคนที่แต่งงานท่านก็ไปในงานข้านิมนต์เพื่อความมงคลท่านก็ไป แล่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายฟังมาแล้วเรื่องราวมันน่าเศร้าใจคนที่คิดประทุษร้ายกันอย่างนี้เราก็มีอาตมาเองก็มีเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีอาการอย่างเดียวกันกันกบท่านโคโศกนะอาตมานะท่านทั้งหลายมีความจงรักภักดีกันเยอะๆแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดปราดประหารอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องน่าแปลก อาตมาก็ไม่เคยทําร้ายกับใครมุ่งหวังแต่ทาดีอ้าจกล่าวก็ไปทีอาจจะมีกรรมอย่างโกรธศกก็ได้อย่าไปโกรธเขาเลยกรองความในเมื่อโลกนี้มันเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดมาในโลกนี้กี่ชาติมันจะหาความสุขถ้ไม่มีอีกแล้วแม้แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีความสุขว่ากันตามชาวโลกนะ มีคนเขดาด่ามีคนขเขาดินทามีคนเขาแกล้งแกล้งเสมอแต่ว่าใจของพระเจ้าไม่ทุกเพราะท่านเป็นจอมอาราหันต์หรือวันดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ไม่ทุกยังสําหรับพวกเรามันยังสุขไม่จริงในด้กําลังใจฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายได้ญาติโยมพุทธบริษัท เราพยายามสแสวงหาความสุขต้การปฏิบัติเข้าขอบเขตของพระนิพพานยังไปนิพพานไม่ได้ก็เข้าขอบเขตไปก่อนคือยึดยึดอารมณ์ต้นทำลายสัญญศ์สมราบริการต้นเสก่อนคือหนึ่งสก,กายยทิฐิทำลายด้วยความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตายยังไงก็ตายแน่สองวิจิกิจฉา ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาในได้ความดีของท่านสีลศลสามศิลปตตาปรามาตร,รักษาศีลให้เครื่องครัดอย่าบกพร่องในศีลพระเนนต้องเป็นสิลของท่านถ้ารับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนั้นศินห้าใช้ได้ในกําลังใจของเราหวังไว้เสมอใครจะหาว่าบ้าบ้าบมโบ,บก็ช่งเถอะเราบ้าพเพื่อแสวงหาความสุข คิดไว้เสมอว่ามนุษย์โลกไม่เป็นสุขมีแต่ความทุกข์เทวโลกกับพรมโลกมีสุขชั่วคราวไม่มีความหมายหมดมนุษย์สนามบาร,รมีก็ลงมาใหม่คิดว่าถ้าร่างกายของเราตายคราวนี้เราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่เกิดเป็นรรมดาเราจะไม่เกิดเป็นพรหมจุดที่เรานิยมจริงๆคือนิพพานห้ากำลังใจขบรรดาแป่พุทธบริษัทคิดอย่างนี้แล้วทาได้ องค์สมเด็จระจอมไตรทรงเริดว่าถ้าตายจากความเป็นคนการจะไปเกิดเป็นสัตว์นกเป็นเปรต็นสสรกายเป็นสัตว์ฉันไม่มีอีกต่อไปบาปกรรมทั้งหลายที่ทําไว้ไม่มีโอกาสให้ผลมีอย่างเดียวคือกําลังใจของตนมุ่งเดินใกล้เข,ข้าไปสู่พระนิพพานดีไม่ดีอาจจะถึงนิพพานในชาตินี้สัญญาณบอกผลเวลาหมดแล้วนิบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ต้องเขาลากร ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผล,ผลจงมีแดบรรดาต่ตนพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี